เรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านครับผมศาสตรา ศรีปาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดสงขลา เด็กหาดใหญ่ครับพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ นะครับท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านมณพรเจริญศรี ที่มาตอบกระทู้ผม ซึ่งสสทุกท่านก็ทราบดีครับว่าท่านนี่จะมาบ่อยมาก แล้วก็ให้เกียรติสส ทุกคนในการมาตอบกระทู้ ซึ่งในกระทู้ที่ผมตั้งไว้ นะครับ เป็นแนวทางในเรื่องของการแก้ไข ซึ่งผมอยากจะแก้นิดนึงฮะ เป็นติดตามมากกว่า เพราะวันนี้ แลนด์บริดจ์ หรือว่าระเบียงเศรษฐกิจระนองชุมพร ก็ได้ ขับเคลื่อนไปพอสมควรแล้ว ก็ถือว่าเป็นการติดตามแล้วกันนะครับรวมถึงการถามคำถามทั้งสองคำถามนี้ ซึ่งพี่น้องประชาชนนั้นก็อยากจะฟังคำตอบครับ ท่านประธานครับตัวผมเองแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ติดตามโครงการแลนด์บริดจ์มาตั้งแต่ต้น เพราะโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่สำคัญ ซึ่งได้ขับเคลื่อนแล้วก็โดนผลักดันมาตั้งแต่สมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกเราสสพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ผลักดันโครงการนี้ในสมัยนี้มาโดยตลอด และตัวผมเอง ก็อยู่ในกรรมาธิการวิสามัญศึกษา โครงการแลนด์บริดจ์นี้ครับ และมากไปกว่านั้นครับตัวผมเองก็เป็นคนใต้ เป็นคนหาดใหญ่ เป็นลูกสงขลาและสสในพรรคของผมหลายๆท่าน ก็มีสส วิชัยสุดสวาทซึ่งก็เป็นสสในพื้นที่ ชุมพร แล้วก็ทางนครสุราษฎร์ ที่นั่งข้างหลังผมทุกคนนี้ก็มีส่วนนะครับ ที่จะได้รับผลกระทบ หรือว่าได้ ในเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่แทบทั้งสิ้นครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่วันนี้ท่านก็ยืนยันหนักแน่นว่า จะทำโครงการนี้ต่อไป เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ท่านก็ได้เดินทาง ไปนำเสนอโครงการนี้ครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เข้าร่วม World Economic Forum และก็ได้รับความสนใจ จากหลายๆประเทศทั่วโลก ได้รับความสนใจจากคนที่มีความรู้ประสบการณ์ในเรื่องของโลจิสติก แล้วก็ คนที่สนใจในการลงทุนเกี่ยวกับท่าเรือ ซึ่งได้พูดว่าโครงการนี้ถ้าสำเร็จ จะเป็น game changer ครับ นั่นหมายความว่า โครงการนี้ ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเปลี่ยนทิศทางการขนส่งของโลกมาที่ประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นทางเลือกในการเดินเรือแห่งใหม่ของโลกทันที เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดครับขอสไลด์ครับ สไลด์ของผม 2-3 สไลด์นี้ นะครับก็จะทำให้คนเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ด้านขวามือครับ นั่นก็คือ ประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกด้านขวามือ ก็จะประกอบไปด้วยจีนญี่ปุ่นไต้หวันและเกาหลี ส่วนด้านซ้ายมือครับสีน้ำเงิน ก็จะเป็น กลุ่มผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของโลกก็จะมียุโรป Middle East เอเชียกลางเอเชียใต้ การมีแลนด์บริดจ์ครับจะทำให้ผู้บริโภคและผู้ผลิต เข้าหากันมาเจอกันผ่านตรงกลางนั่นก็คือประเทศไทยของเราครับ ที่เขาจะต้องมาที่นี่ ก็มีปัจจัยสำคัญนั่นก็คือ เวลา ที่ลดน้อยลง ต้นทุนที่ลดน้อยลงนั่นก็คือ time and cost ครับ ประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นทางเลือกใหม่ และจะแชร์ตลาด ท่าเรือจากช่องแคบมะละกา และการตลาดการซื้อการขายของโลกที่มีมูลค่าทั้งสิ้น 37.8 ล้านล้าน US ดอลลาร์ ถ้าเราทำขึ้นมาและสามารถแชร์ตลาดตรงนี้ได้ ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่ง ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าครับ เป็นศูนย์กลางการเงิน และจะเกิดอุตสาหกรรม ท่องเที่ยว อุตสาหกรรมใหม่ๆครบวงจร ที่สำคัญภาคใต้ครับ ระเบียงเศรษฐกิจ นะครับยังไม่ถึงฮะอย่าเพิ่งมาก่อนครับสไลด์ ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ นะครับหรือที่เรียกว่า Southern Economic Corridor ภาคใต้ก็จะเกิดการลงทุนใหม่ๆมากมาย และจะนำไปสู่การเจริญเติบโตของ GDP ประเทศ คนไทยรวยครับ เพราะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างมากมายมหาศาล คำถามที่หนึ่งครับ ท่านประธาน กระทรวงคมนาคม มีนโยบายเกี่ยวกับงบประมาณการก่อสร้าง โครงการแลนด์บริดจ์อย่างไรบ้างครับ ที่มาของงบประมาณมาจากแหล่งใดบ้าง และขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอัปเดตอันนี้ตอบได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ให้ส่งมาทางเอกสารของผมยินดี นั่นก็คือสัดส่วนเท่าไหร่เพราะทราบข่าวว่าจะมีการร่วมทุน จากต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยแบ่งเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรขอทราบรายละเอียดนี่คือคำถามที่1ขอบคุณครับ
ดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในการมาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านศาสตราศรีปานท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแล้วก็ดิฉันได้ถือโอกาสนี้นะคะกล่าวชื่นชมท่านสมาชิกนะคะเพราะท่านสมาชิกท่านศาสตราท่านเป็นสมาชิกที่ขยันทั้งขยันลงพื้นที่ขยันที่จะตั้งกระทู้ถามหลายเรื่องในสภาทั้งขยันในการที่จะเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการหารือในช่วงเช้าและในโอกาสนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ดิฉันได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนคนไทยถึงความคืบหน้าของโครงการแลนด์บริดจ์ค่ะคำถามของท่านสมาชิกได้ถามว่ากระทรวงคมนาคมมีนโยบายเกี่ยวกับงบประมาณในการก่อสร้างแลนด์บริดจ์อย่างไรบ้างขอทราบรายละเอียดนะคะ ท่านประธานคะ จะเห็นว่าโครงการแลนด์บริดจ์เป็นโครงการที่ประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้เล็งเห็นถึงความได้เปรียบทางด้านยุทธศาสตร์นะคะที่ตั้งของประเทศไทยที่อยู่ในคาบสมุทรอินโดจีนซึ่งมีศักยภาพในการพัฒนาที่เป็นศูนย์กลางของการขนส่งภูมิภาคที่เชื่อมโยงระหว่างสองประเทศสองมหาสมุทรไม่ว่าจะในฝั่งของประเทศมหาสมุทรอินเดียที่จังหวัดระนองแล้วก็มหาสมุทรทะเลจีนใต้ในฝั่งของจังหวัดชุมพรค่ะหลักการของโครงการพัฒนาแลนด์บริดจ์จะอยู่ใน ประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลท่านนายกเศรษฐาเรามองเห็นโอกาสค่ะและรูปแบบในการลงทุนเราให้เอกชนในการลงทุนซึ่งไม่ใช่เป็นโครงการก่อสร้างพื้นฐานแบบเดิมๆที่รัฐเป็นผู้ออกในเรื่องของการศึกษารายละเอียด รัฐเป็นผู้จ้างเหมาผู้รับเหมาก่อสร้างมาทำหรือว่าจ้างเอกชนมารับเหมาโครงการนี้นะคะเหมือนที่ทำกันในปัจจุบันหรือว่าโดยทั่วๆไปที่ทุกกระทรวงทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็วงเงินที่จะลงทุนการก่อสร้างถึง1ล้านล้านนะคะเราจึงต้องทำรูปแบบปัจจุบันโดยที่เราคำนึงถึงว่าการทำโครงการเหล่านี้จะมีผู้มาใช้บริการหรือไม่และโครงการนี้เมื่อไม่มีผู้มาลงทุนเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการโครงการต่อไปได้ แต่การพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์ในครั้งนี้นะคะที่ดิฉันกราบเรียนตั้งแต่แรกค่ะว่าเราเอาที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยนะคะที่เป็นยุทธศาสตร์นะคะมาทำการพัฒนา โดยได้เชิญชวนเอกชนที่มีศักยภาพทางด้านการแข่งขันมีความพร้อมในเรื่องของเงินทุนมีความรู้ความสามารถนะคะเข้ามาดำเนินการเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งและประตูการค้าของประเทศในภูมิศาสตร์ของทะเลจีนใต้อย่างแท้จริงค่ะ ท่านประธานคะเรื่องเหล่านี้เราได้มีการพูดคุยกันเป็นระยะเวลานานมาก ถ้าดิฉันจะคาดเดาได้ประมาณ 30-40 ปีนะคะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากเรามีปัจจัย ที่กระตุ้นหรือว่าปัจจัยที่เร่งเร้าให้เกิดขึ้น โดยดิฉันได้นำเสนอปัจจัยที่เร่งเร้าทั้ง3ด้านนี่คือความคืบหน้าท่านประธานผ่านไปถึงท่านสมาชิกนะคะแล้วก็ดิฉันจะนำเสนอข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็ข้อมูลใหม่ๆให้ซึ่งปัจจัยเร่งเร้านะคะประกอบไปด้วย3ด้านค่ะนั่นก็คือปัจจัยที่1นะคะเป็นเรื่องของความคับคั่งของเรือที่เดินในช่องแคบมะละกาตามที่สถาบันต่างชาติหลายประเทศนะคะได้คาดการไว้ค่ะว่าจำนวนเรือนะคะที่อยู่ในช่องแคบมะละกาดังที่ดิฉันขึ้นภาพสไลด์นะคะว่า ปัจจุบันนะคะช่องแคบมะละกาเนี่ยรับ เส้นทางการเดินเรือได้ประมาณ 120,000 ลำในอีก10 ปีข้างหน้านะคะ จะทำให้เส้นทางดังกล่าวมีการเดินเรือที่หนาแน่น จึงจำเป็นที่จะต้องให้บริษัทเหล่านั้นหาเส้นทางในการขนส่งทางเดินเรือแบบใหม่เพื่อรองรับปริมาณการบริโภคและปริมาณสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นค่ะนั่นคือปัจจัยที่1ค่ะพอมาดูปัจจัยที่2ค่ะท่านประธานในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความรุนแรงมากขึ้น ทางบริษัทเหล่านั้นจึงต้องมองหาเส้นทางเดินเรือสำรองในการขนส่งสินค้าเพื่อลดความเสี่ยงเช่นปัญหากระทบกระทั่งของกลุ่มประเทศมหาอำนาจที่ได้เกิดผลกระทบต่อกรณีการขนส่งสินค้าทางทะเลดังเช่นกลุ่มของประเทศทะเลแดงนะคะที่มีปัญหาการ โจมตีในเรื่องของการปล้นเรือสินค้าในปัจจุบันหันกลับมาดูปัจจัยที่3ค่ะในเรื่องความสำเร็จนะคะในการพัฒนาท่าเรืออัจฉริยะ ที่เราได้นำระบบของท่าเรืออัจฉริยะนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการบริหารการขนส่งสินค้านั่นก็คือเมื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วจะทำให้ลดระยะเวลาและการลดค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการในการขนถ่ายสินค้าลงในระบบต่อไปได้ค่ะท่านประธานคะนี่คือปัจจัย3ปัจจัยที่เร่งเร้าให้จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาและเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ค่ะ ฉันขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าโครงการนี้รัฐให้เอกชนเป็นผู้ลงทุน 100% ค่ะซึ่งโครงการดังกล่าวเราจึงต้องการเงินลงทุนที่ประเมินไว้เบื้องต้นนะคะในระยะที่1ถึงระยะที่4รวมทั้งสิ้น1ล้านล้านบาทค่ะโดยในระยะที่1เป็นระยะแรกของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานจะประกอบไปด้วยท่าเรือทั้งสองฝั่งนะคะที่จะรองรับตู้สินค้าในฝั่งของจังหวัดระนอง6ล้านตู้ค่ะ และฝั่งของจังหวัดชุมพรอีก4ล้านตู้นอกจากนั้นนะคะก็จะมีมอเตอร์เวย์และรถไฟฟ้าสำหรับการเชื่อมโยงของสองฝั่งทะเลในวงเงินของการลงทุนนะคะในระยะที่1ประมาณ5แสนล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะรายละเอียดของการคืบหน้าของการลงทุนนะคะซึ่งจะขึ้นอยู่กับแผนการลงทุนของภาคเอกชนค่ะโดยรัฐจะเป็นผู้กำกับเชิงนโยบายย้ำอีกครั้งนะคะ จะเป็นการลงทุนของภาคเอกชนใน1ล้านล้านบาทรัฐบาลจะเป็นเพียงผู้กำหนดในเชิงนโยบายของโครงการแลนด์บริดจ์ค่ะโดยรัฐบาลจะคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศแล้วก็ของพี่น้องประชาชนจากปัญหาของการดำเนินการโครงการแลนด์บริดจ์ขณะนี้ ซึ่งจะมีผลกระทบนะคะ ทั้งพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผลกระทบของประมงพื้นบ้านผลกระทบของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ได้สูญเสียในเรื่องของการเวนคืนที่ดินหรือว่าขาดรายได้จากอาชีพที่พี่น้องเกษตรกรรมที่พี่น้องประชาชนทำอยู่นะคะ โดยรัฐบาลได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนไว้ดังนี้ค่ะอาชีพประมงพื้นบ้านที่สูญเสียรายได้นะคะรัฐบาลเองก็จะเยียวยาโดยจะทำการส่งเสริมอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการประมงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาอาชีพการพัฒนาอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าทางการเกษตรและสัตว์ทะเลรวมถึงการชดเชยรายได้ที่ขาดหายไปนะคะโดยจะมีการจัดตั้งกองทุนเยียวยาขึ้นมารวมทั้งให้ภาคเอกชนในการลงทุนแลนด์บริดจ์นะคะเข้ามาลงทุนโดยไม่ใช้งบประมาณของภาครัฐย้ำอีกครั้งนะคะไม่ใช้งบประมาณของภาครัฐค่ะ ในประเด็นที่2ค่ะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนรัฐบาลหรือว่าเราจะใช้เงินกองทุนของภาคเอกชนเหล่านี้นะคะก็จะชดเชยเยียวยาทั้งที่ดินที่เป็นมีเอกสารสิทธิ์และที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในราคาที่เหมาะสมโดยไม่กระทบถึงภาวะของการครองชีพภาวะของความมั่นคงของครอบครัวนั้นๆนะคะ ในประเด็นที่3ค่ะประชาชนในพื้นที่ที่ยังไม่มีสัญชาติในการประชุมครม.ท่านนายกก็ได้ไปมอบบัตรประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนไทยพลัดถิ่นที่จังหวัดระนอง ในขณะนี้นะคะท่านนายกได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดกระบวนการเหล่านี้นะคะตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลการพิสูจน์สัญชาติและการมอบสิทธิ์หรือให้สัญชาติไทยซึ่งขณะนี้กระทรวงมหาดไทยได้ลงไปสำรวจโดยได้รับความร่วมมือจากทางพื้นที่ได้อย่างดีนะคะแล้วก็ขออนุญาตว่าอันสิ่งไหนที่จะมีความคืบหน้าอย่างไรฉันจะขออัปเดตข้อมูลให้กับท่านสมาชิกขอบคุณทุกคำถามคำถามแรกของท่านสมาชิกท่านศาสตรา ศรีปานค่ะขอบคุณค่ะ